ทำไมเวลาผม full planche แล้วยกส่วนล่างไม่ขึ้นนะครับ เอ๊ะทำไมนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับปะคูเดียวพกพาวันนี้ผมมินบารยอง จะมาแนะนำหรือมาตอบคำถามให้น้องคนนี้นะครับ <laughs> โอเค เป็นไงอะเจอสำเนียงภาษาระยองอะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาตอบคำถามให้น้องคนนี้นะทำไม ฝึก full planche แล้วยกส่วนล่างไม่ขึ้นนะครับ ก็คำตอบอยู่ในคำถามเลย ยกส่วนล่างไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า full planche เนี่ยผมบอกได้เลยว่าบอกได้เลยว่าบอกได้เลยว่า <laughs> เนี่ยเพราะว่า full planche เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้า full planche นะครับ มันคือการฝึกคุมส่วนล่างหรือส่วนบนนะครับ ในช่วงลำตัวเนี่ยมันคือส่วนเดียวกันนะ น้องกรณ์ หลบไปอย่าไปเล่นกล้อง การฝึกคุมส่วนล่างและส่วนบนนะครับ มันมันคือส่วนเดียวกันนะ เราต้องเอ่อเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ คือถ้าเราแยกส่วนนั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงความแข็งแรงของข้อต่อของหัวไหล่หรือสะบักของเรานะครับ มันมันมีไม่มากพอนะครับ ถ้าจะให้พี่แนะนำเราต้องลด weight การฝึกนะ เราอาจจะฝึก weight ระดับนี้อยู่ก็ได้เนี่ย แล้วมันยกไม่ขึ้นใช่ไหม เนี่ย ถ้าแกนลำตัวนะครับ คุณทำ back lever ได้ทำ front ได้อย่าง back lever เอาง่ายๆนี่แหละ back lever หรือ front คือถ้าคุณสามารถทำทั้งสองท่านี้ได้อยู่แล้ว นั่นหมายถึงแกนลำตัวคุณมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยการที่เราฝึกคุมแกนลำตัวให้ตรงให้นิ่งเหมือนที่ผมทำเนี่ย ถ้าเราฝึกคุมแกนลำตัวให้นิ่งอะไรแบบเนี้ย นั่นหมายถึง weight น้ำหนักในการใช้กล้ามเนื้อข้อต่อหัวไหล่แล้วก็สะบักของเรานะครับ ที่มันเยอะมากขึ้น อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าให้ผมแนะนำเราต้องลด weight ลดน้ำหนักการฝึกลงมา แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นท่าให้แล้วกัน การลด
Wow.
weight ลดน้ำหนักเป็นไร เพราะว่าเราบอกว่าเป็น full ใช่ไหม เราก็น่าจะทำแบบขาชิดนั่นแหละ เราก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม การลด weight ก็คือเราก็ลด weight มาด้วยการกางขา แล้วก็แอนขึ้นไปอย่างเงี้ย นี่แค่นี้เอง สำคัญที่สุดคือเราต้องพยายามคุมหลังให้ตรงนะ ไอ้จุดสำคัญเลยก็คือเราต้องคุมหลังให้ตรงนะ เวทน้ำหนักการฝึกมันถึงจะได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามผมนะ ผมอยากให้ไปคุมใหม่เลย ฝึกไปตั้งแต่เวทเข่าแต่อกอะแล้วก็ลองไล่ระดับไป เหมือนคลิปสอนที่ผมเคยลงหรือใครที่เราเคยดูอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามัน มันมันต้องไล่ระดับการฝึกใหม่ เพราะว่าผมไม่เห็นคลิปด้วยไง แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็ให้ลดลงมาเป็นกลางขาดีกว่า แล้วก็แอนขึ้นไป เพราะว่าถ้าเรากางขาคุมไม่นิ่งแล้วนะครับ มันก็เป็นไปได้ยากที่เราจะทำขาชิด
Wow.
อ่า แต่ทีนี้ถ้าเราสามารถฝึกคุมมันได้อยู่แล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับ ให้เราเก่งไปอ่าไปทั้งที่มันงอๆอย่างนั้นแหละ แล้วพอเราแข็งแรงขึ้นวันไหนเราก็ พยายามคุมให้มันตรง แบบนี้ มันอยู่ที่ความแข็งแรงของเราเสียมากกว่า ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ลองไปปรับใช้ดูครับผม